ข้าวหมูแดงหมูกรอบในตำนานจังหวัดนครปฐม น้ำราดหอมหวานเครื่องเทศรันจวนใจ ปฐมโภชนาครับวันนี้เราจะมาเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งครับ ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ ตอนนี้ครับผมอยู่กับน้องฟอร์มนะครับทายาทปฐมโภชนานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านนี้กี่ปีแล้วครับ
เปิดมา 40 กว่าปีแล้วครับ
มีกี่สาขา
มี 6 สาขาครับ
ที่นี่ดังเรื่อง
ข้าวหมูแดงครับ ข้าวหมูกรอบครับ ข้าวหน้าไก่ครับ ข้าวหน้าเป็ดครับ แล้วก็มีข้าวขาหมูครับ
คนเขามาถ่ายข้าวหมูแดงร้านคุณเยอะแล้ววันนี้ถ้าจะให้เปิดสูตรเนี่ยไม่เอาข้าวหมูแดงคุณจะเปิดสูตรอะไร
เปิดสูตรน้ำซุปครับ ได้ครับ
น้ำซุปใช้อะไรในร้านบ้างฮะ
ใช้ก็ซอสครับน้ำพะโล้ทำก๋วยเตี๋ยวครับ
ซอส โอ้ใช้ครบเลยทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ยอมเปิดใช่ไหม
อย่ารอมครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะได้ดูนะครับวันนี้น้ำซุปสูตรปฐมโภชนาครับ
ได้ครับ น้ำซุปที่ร้านเราจะใช้กระดูกหมูแท้ๆ มาต้มใส่รากผักชี กระเทียม เกลือ น้ำตาลกรวด และที่สำคัญครับ เราต้องมีตัวช่วยครับ เป็นผงปรุงรสครับ รสหนึ่งรสหมู พอรสชาติไม่เค็มโดดครับ มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติครับ ช่วยเพิ่มความอร่อยและกลมกล่อมให้กับน้ำซุปเป็นอย่างดีเลยครับ
ได้สูตรน้ำซุปของปฐมโภชนากันไปแล้วนะครับถ้าเกิดอยากทานข้าวหมูแดงอร่อยๆมานครปฐมก็อย่าลืมแวะปฐมโภชนาสาขานี้อยู่ที่ไหนครับ
กำแพงแสนครับ เส้นไปบางเลนครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าครับ เปิดทุกวันครับ ปิดบ่าย3 โมงเย็นครับ
แวะมาได้เลยคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งมอบให้ทางร้านไม่ใช้1ลังด้วยนะครับสามารถหาซื้อได้นะครับที่กรูเม่ฟู้ดแลนด์เดอะมอลล์ทุกสาขาหรือสั่งได้ทาง Shopee Lazada นะครับ สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง